นี่คือกลุ่มเสือครับ กลุ่มเสือไล่รวบมาหมดนะครับ ไล่รวบ กลุ่มกระต่ายมา ตอนนี้กำลังไล่รวบกลุ่มกวางบวกกระต่าย มี4 คัน ลากโดยโย่งกับตอง ตอนนี้เหลือ3แล้วครับ กลุ่มเสือเหลือ3คนมีเสือโคร่งเสือแม็กเสือใหญ่ อีซี่นะครับ3คนรวมทีมทำไทเอากัน ไล่ล่า กลุ่มกวาง เสือจับกวาง กำลังจะรวบหมดนะครับ นี่ของกลุ่มหน้าช่วยกันหนี กลุ่มหน้ามีช่วยกันหนีกลุ่มหนึ่งครับ นี่คาดว่าจะเป็น กระต่าย นะครับ กระต่ายกำลังตั้งแถวแต่ตอนนี้3คนแรกของกลุ่มเสือนะครับ และ3คนสุดท้ายกำลังจะรวบแล้วครับ กำลังจะรวบแล้วครับ เหลือเสือแม็กกับเสือโคร่งเสือตะตองนะครับ2คนกำลังจะรวบแล้วครับ รวบครับรวบแล้วครับ รวบครับเสือจับกวางยังเหลืออีกกลุ่มสุดท้ายครับ เหลือกวางกลุ่มสุดท้ายห้อยอยู่ข้างหน้าครับ เหลือกวางกลุ่มสุดท้ายอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เอาละครับ เสือเหลือ2ตัวที่เหลือเหลือกวางกับกระต่ายล้วนๆ หัวแถวอันดับ1กับอันดับ3นั่นคือเสือ2ตัวครับ เหลืออยู่2ตัวเหลือตัวทำเกม2ตัวครับ ที่เหลือกวางกระต่าย เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัว จะหมดไหมครับ จะรวบหมดไหม ไม่ไปแล้วครับเหลือตัวสุดท้ายก็คือ เสือโคร่งนะครับ เหลือเสือโคร่งคนเดียวแล้วนะครับ ที่เหลือกวางล้วนๆกระต่ายกวางนะครับ โคร่ง นี่มี5คนแล้วนะครับ ถ้า5คนนี้เข้าเส้นแรกก็ได้ไปนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ไปแล้วครับ2หลุดมา2ครับ เหลือ2โล่งชัดเจนแล้วครับ โล่งชัดเจนแล้ว เดี๋ยวโค้งเข้าอันดับ1แน่นอนนะ ยิงแล้วครับ ยิงแล้ว ยิงแล้ว ยิงแล้วครับ ครับ จริงจัง เสือแม็ก มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับสี่คนหลัง สี่คนหลังจะเป็นใคร สี่คนหลังจะเป็นใครนะครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายสี่คนหลังจะเป็นใครมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ หนึ่งสอง สามแล้วคนที่สี่และคนที่ห้านะครับ